เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้อยู่กับผม SKY เราอยู่ในเกม Outlast เช่นเคยนะครับผมเราอยู่ใน โอ้ยอยู่กับคุณพาร์คนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราหนีเรื่อยแล้วก็เข้ามาในห้องนี้แล้วก็ออกมาข้างนอกตรงนี้นะครับก็ มาเป็นสวน แล้วก็มีหมาหอนด้วย เออ ไม่ตกใจหรอกแค่นี้นะครับโอเคเราไปดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อนะครับผมผมรับตัวละครหลักเป็นคุณพาร์คนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู part ที่แล้วเนี่ยก็กดปุ่ม ไอ ด้านขวาบนได้เลยนะครับผม โอ้ยจะมาเจออะไรอีกเนี่ย เอ้ย ก็หวังว่าไอ้เลื่อยมันจะไม่ตามออกมาข้างนอกเนาะ อืม โอเคครับยังพอมีแสงสว่าง ไม่ละไม่มีแล้วนะ โอ้โหหมอกลงจัดเลยครับ เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยปะ เราลองไปที่แบบเอ้ย มีคนวิ่งอยู่ด้านขวาครับ เราไม่ไปก่อนดีกว่า เรามาที่ประตูนี้ก่อนครับว่าเปิดได้หรือเปล่าเปิดได้ครับ แต่มันมีคนวิ่งอยู่ด้านขวาจริงๆนะ เอาแล้วไง ขอหาฐานก่อนนะครับ อู้มีไฟกระพริบด้วย โอ้เราพยายามเดินติดกำแพงไปก่อนครับ คือด้วยความที่มันเป็นหมอกเรากดอะไรนะ night vision มันมองไม่เห็นเลย โอเคโชคดีครับ มาเจอฐานจริงด้วยโอเคนายอย่าลุกขึ้นมาครับพอ โอ้ตรงนี้เป็นทางเปิดอยู่แล้วครับเราไปทางนู้นดีกว่าทางที่มันยังไม่ได้เปิดนะ โอ้ย จะบ้า เดี๋ยวสิถ้าเป็นทางเปิดอย่างนั้นแสดงว่าต้องมีคน เอ้ย ยังตามมาอีกเลยนี่ ปิดก่อนเลย ยังตามมาอีกเลยดิ จะบ้าครับผม นี่ไงมันมีคนวิ่งอยู่ทางซ้ายผมอะ เนี่ย เฮ้ย มันเปิดประตูข้างบนครับ อุ้ย อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ เอ้ามันล็อกครับ ป้าไปแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรอะ อยู่ดีๆพักก็ล้มครับ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เอานะ เฮ้ย เสียงมันอยู่ใกล้มากครับ โอ้ยเกมมันเด้งออกไปอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว เราติด เนี่ยทางขึ้นมาอยู่ข้างหน้า ชิบหายแล้วครับ อุ้ยอุทานคำคำหยาบ โอ้ไม่ต้องอุทานจริงๆนะมันหลุดบ่อยเหลือเกินโอเคไปไปไปเร็วเร็วเร็ว โอเคตามรอยเลือดไปครับ ล็อก โอเคชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้ง ปิดให้ก่อนปิดให้ก่อน โอเค โอ้ยทำไมเสียงมันบิ้วอย่างนี้ โอ้โห มีมีคนอยู่ข้างในด้วยครับแต่เมื่อกี้เราโดนอะไรเฮีย กำลังซื้อเกม เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย แล้วเราจะแอบมันตรงไหนอะ เอาไม่มีที่แอบด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเข้ามาห้องนี้ทำไมอะ เข้ามาแอบอย่างนี้เหรอ ไม่มีทางไปครับ อ๋อแอบใต้โต๊ะแบบนี้นะโอ้จะรอดแล้วครับ โอเคมีโทรศัพท์ น่าจะไปไหนต่อไม่ได้ครับ เมื่อกี้มีคนกระทุ้งประตูนี่ โอ้โห คือเราน่าจะไปผิดทางอยู่นะ โอเคกระโดดขึ้นไม่ได้ แล้วเราไปทางไหนอะ ทางนี้ก็ไม่น่าจะใช่ครับ มันต้องมีสักทางดิเดี๋ยวหาหาหาก่อนครับอีกแล้วเหรอ เราหลงทางอีกแล้วครับ คือเนี่ยมันมาสุดแค่ห้องนี้ คือก็ไม่มีอะไรนะ หรือว่ามีแต่เรามองไม่มีครับ อืม โอเค โอเคเราหลงทางอีกแล้ว ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ โอ้ได้โน้ตมาด้วยครับ โอเคแต่ว่าตอนนี้เราต้องหาทางไปนะซึ่ง มันไม่มีทางไปจริงๆอ่ะ เดี๋ยวดูโน้ตก่อนนะ เกมมันเป็นแบบนั้นเขาเล่นมันอยู่คนเดียวแล้วก็ยังแพ้เกมมันเป็นแบบนั้นมีการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ไว้ถ้าคุณบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าแล้วทำเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงค่าอันนั้นคุณจะพบคำตอบในที่สุดแต่ถ้าคุณไม่กล้าที่จะไปถึงค่านั้นคุณก็จะเหลือแต่ กองตัวเลขมหาศาลเอาไว้แต่ถ้าคุณยังคงทำต่อไปเรื่อยๆจนถึงค่านั้นคุณจะได้คำตอบที่ ลบหนึ่งทับสิบสองลบศูนย์จุดศูนย์แปดสาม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 ปนไปเรื่อยๆผมสูญเสียการยึดมั่นในสิ่ง ต่างๆไปแล้วตอนนี้จู่ๆผมก็นึกถึงเรื่องการขับรถมาถึงที่นี่เราขับมาสี่ร้อยไมล์ ในรถบ้านที่เช่ามา งานนี้มันเข้ามาพอดีตอนที่เรามีหนี้ค่าใช้จ่ายและหนี้ประกันภัย เด็กๆนอนหลับอย่างมีความสุขท้ายรถฟังเพลงขั้น ฟังเพลงครันที่ ผ่านวิทยุ ฟังคนโทรเข้ามาระบบความรู้สึกในรายการที่ดีเจจัดระบบอะไรละระบายเราร้องเพลงของแพทซี่คลินและหัวเราะคลินคลินและหัวเราะกับการคุยเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวหรือเรื่องผี เคลิ้มดิใช่ปะ ไม่รู้อะนะต่างดาวหรือเรื่องผี พลางมองเลขหลักกิโลที่ผ่านไปเรื่อยๆยามเมื่อแสงไฟหน้ารถสาดใส่มันผมยังไม่อยากตายตอนนี้ตายที่นี่ ไปหมดแล้วครับ ไม่ใช่คนเขียนนะหมายถึงสมองผมตอนเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว มีคนวิ่งลงไปครับเห็นหรือเปล่า โอเควิ่งไปเลยนะ ผมว่าแล้วต้องกลับออกมานะครับถ้าเกิดทางนั้นปิด โอ้โห อาจกับกำแพงเลย ทางนี้ต้องลงต้องลงไปในป่าอีกแล้วเหรอ ทางขวาไปได้ครับถ้าตรงไปล่ะ ตรงไปล็อกครับแสดงว่าต้องไปทางขวา โอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้มีศพ ห้อยตองแต่งอยู่ โอ้โหแล้วเสียงต้องกระโดดไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออ๋อโอเคโอเค มันดีนะหันไปทางอื่นไม่จำสแกร์มาก ถ้าเดินมาชิดมุมนี้ไม่มีของครับ อ๋อแล้วถ้ากระโดดขึ้นมา ก็ไม่มีของครับเออก่อต่อไปเถอะมึง โอ้ย อืมโอเคมีทางปีนขึ้นไปนะครับ ค่อยๆปีน บอกว่าจะไม่มีอะไรอยู่ข้างบนนะ อย่ามีอะไรเลยนะ ผมได้ยินเสียงวิ่งแล้วก็เซฟเกม เสียงตีนเราหรือเสียงใครดอกบัส ไปดีกว่าครับ มีคนพูดอยู่อ่ะ
He looks nervous. I would like to kill him.
เฮ้ย
As would I.
พวกนี้เป็นใครอ่ะ อ๋อ ไอ้ที่มันจะกินลิ้นเราปะ ใช่ปะไอ้ที่มันจะกินเราอะ ที่เราเล่นมาใช่เลยครับไอ้พวกนี้เลย หวังว่าจะไม่เจอพวกมันนะฉีกขวามา โอ้โหมันยืนอยู่สองคน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ใช่ครับไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เลย โอ้แล้วเสียงทำไมเสียงมันระทึกอย่างเนี้ย ชิบหายแล้วครับ คือเออมันไม่ไล่ไอ้ไม้จริงแต่มันน่าจะไล่เรา คือเดี๋ยวนะมันยืนอยู่สองคน โอ้มันเดินตามมันเดินตามมันเดินตามวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหเกาะลูกกงอยู่ เฮ้ย โอ้โห โยน โยนหัวคนกันเลย กีฬาเฮยเฮยเออเออกีฬาเฮยเฮย ไปดีกว่าครับไปดีกว่าไปเร็วพัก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  คือเราใส่ชุดแบบมันมันคงจะไม่ทำอะไรเราหรอกแต่ว่านะ ก็อยากอยู่ใกล้มันนานๆครับโอ้ย หลายรอบแล้วระบบ jump scare ทำอะไรเราไม่ได้ครับ แต่ว่าไม่กลัวแล้วเหรอไม่เราหันไปทางอื่นทันครับ โอเคครับมีแฟ้มเอกสาร อ่านแฟ้มเอกสารสักนิดหนึ่งนะครับความหลงไหล ความหลงไหลในวอลเลเดอร์นะครับเคิร์ดเราเจออีกคนหนึ่งแล้วและไม่แน่ใจว่านายจะตรวจสอบได้หรือเปล่าว่ามันเรื่องมันเกิดขึ้นจากความผิดปกติทางจิตมีหน่วยรักษาความปลอดภัยเต็มไปหมดในส่วนผู้ดูแลคนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของเราที่มาดูแลเครื่องมหัศจรรย์ของดอกเตอร์เวอร์นิก เขาไม่เคยได้สัมผัสกับตัวเครื่องโดยตรงและไม่ได้ร่วมสร้างมัน กลายเป็นว่าเขาละเมิด มาตรการรักษาความปลอดภัยร้ายแรง มากก่อนหน้านี้ฉันได้ยินพวกหมอคุยกันว่าถ้ามีใครแพร่งพรายเรื่องราววอลเลเดอร์ ให้พวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ยินดูเหมือนคนที่คิดจะแฉเรื่องนั้นจะหายไปในทันทีทันใด ราวกับเป็นตำนาน นี่มันเหมือนกับเคสของด็อกเตอร์ แซมมวนใครอะและคนอื่นๆก่อนหน้านี้ มากเลยนะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่บุคลากรทาง ถูกความโรคจิตของคนไข้ตัวเองเข้าครอบงำน่าจะเชื่อกันได้ว่าเป็นอย่างนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องมาพบเพื่อคุยกันเรื่องนี้ บิลลิ่งโอเค ก็ ง่ายๆก็เหมือนพาร์คเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่พาร์คคนเดียวที่พยายามจะเปิดเผย แต่ว่าคือพาร์คก็มีคนจะเปิดเผยเหมือนพาร์คเนี่ยแต่ว่าก็นั่นแหละโดน เข้าเครื่องนั่นแน่นอน เดี๋ยว ใครพิษเฮ้ย ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที่วิ่งหนีอะไรมา เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าเขาวิ่งหนีอะไรมา โอเคเมื่อกี้ผมพูดวกไปวนมาอยู่นะเออก็คือใครที่พยายามเปิดโปงเรื่องนี้ก็คือถูกจับเข้าเครื่องนั้นนะครับผม โอ้ยอย่าบ้า นะ พูดง่ายๆสั้นๆแค่นี้ก็ได้ใจความแล้วจะพูดวกไปวนมาทำไม
Don't trust them. They'll tell you it's
อย่าไปเชื่อพวกมันพวกมันจะบอกว่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่
science. They were
พวกมันกำลังหลอก
waiting
แกหลบไม่พ้นหรอก
for us in this place.
อย่าไปเชื่อพวกมัน
Billy understood.
ที่เห็นดูอย่างบิลลี่สิ
They've always
พวกมันมาที่นี่ตลอด
been here.
นายไม่ทำอะไรเราใช่ไหม โอ้ <laughs> โอเคผมขอเข้ามาในนี้ก่อนนะครับ โอเคไม่มีอะไรเนาะ เมื่อกี้มีคนวิ่งไล่กันแล้วก็กำลัง save ด้วย กำลัง save ด้วย โอ้มีคนโดนซ้อมอยู่ข้างในครับ อุ้ย เฮ้ยประตูมันพังอยู่ โอเคโอเค ไปครับขวาขวามีคนเข้าไปแล้วเราก็ไปตรงไปเลย อู้ทำไมมืดอย่างนี้อะ โอเคโอเค นี่ใช่ไหมห้องวิทยุถึงยังเนี่ยนี่ห้องวิทยุใช่ไหม ชัดเจนครับนี่ห้องวิทยุโอเค ปิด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 ด้วยก่อนปิดด้วยก่อน ผมว่าถ้าเรากดจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเหมือนกับตอนไม้เอากดเลยมา อะไรจะเกิดมันก็เกิดวะเกมนี้ หมอแจ้งเลย โอ้โห เอา มึงจะบ้าเลยทางรอดเราด้วย อุ้ย เวลาพา
Waylon, you couldn't just...
ทำไมแกไม่ ทำไมแกถึงหุบปากไม่เป็นกันนะทำไมถึงไม่ยอมตามน้ำ
Couldn't just keep your mouth Couldn't just play along.
ไปแต่แกจะไม่ได้พูดแล้วล่ะ
Done talking now.
อ่าขอให้เลือดไปฆ่ามึงเถอะ พอละช่วยตายนี่นาทีพัก
Do me a favor and die here, Park.
โอ้ย โอ้โหว่าแล้ว เฮ้ย ไอ้อ้วนเหรอ ไอ้อ้วนครับ อ๋อมันจะไม่เห็นเรานะ เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ววิ่งวิ่งอย่างเดียวครับ ทางไหนไปได้ไปทางไหนไปได้ไป ปิดให้ด้วยโอ้เสียงอย่างใกล้ เสียงอย่างใกล้ ปิดให้ด้วยไม่แวะไม่แวะอะไรทั้งนั้นไม่แวะวิ่งก็คือวิ่ง โอเคไป โอ้โหยังไม่เจออ้วนอีก จะบ้าตาย เจ้าหน้าที่เมืองออฟทุกคนโปรดทราบขณะนี้กำลังดำเนินการอพยพโปรดไปยังส่วนผู้ดูแลเพื่อยังทางออกส่วนคนไข้และผู้เกี่ยวข้องขอให้รออยู่ในห้องพักอย่างสงบจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงขอบคุณสำหรับความร่วมมือ หาทางออกผ่านทาง ช่วยผู้ดูแลโอเค
Faith in all the wrong things.
คือแบบ คนนี้เขาก็กลัวใครๆก็กลัวครับ โอ้ย หาทางออกหาทางออก วิญญาณที่น่าสงสารอีกดวงสินะ
Don't be afraid, you're doing
อย่าได้กลัวไปเลยเจ้ากำลังทำงานของเขา
whether you know it or not.
ไม่ว่าเจ้าจะรู้ตัวยังไงโอ้ยนี่มัน หลวงพ่อนี่ที่เผาตัวเองอะ โอเคครับลงไป
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit! Come here!
ห้องนี้เออใช่ที่เราวิ่งมาแอบ คือเราต้องไปครับ แล้วก็ห้องนี้จะมีตัวไล่ตีเรา
It's not even human!
มันไม่ใช่มนุษย์แล้วแบบนี้เดี๋ยวอ๋อนี่ไงที่มันปิด
Block it! Shut it in!
ของไว้โอเค เนี่ยที่มันปิดใส่เรา มีฐานให้เราไหม ขอฐานหน่อยเถอะครับ นี่ไงฐานโอเค อนาคตอาจจะเจออะไรก็ไม่รู้เราต้องมีฐานเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ไปทางนี้นะครับโอเคทางนี้เรายังไม่เคยมาในเนื้อเนื้อเรื่องหลัก โอ้ยจะมาเจออะไรอีกเนี่ย กำลัง save เกม มีตัวไล่หลังครับไอ้อ้วน เสียงอย่างนี้ไอ้อ้วนอย่างชัดเจนไม่ต้องถามไม่ต้องหันวง อย่าปิดอย่าปิดอะไรทั้งนั้น โอ้ยโอ้เสียงมันอย่างเร็วมากใกล้มาก อุ้ย โอ้เสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลัง save เกมเอ้ย เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ โดดออกมาแล้วก็ warp save เกมแล้วก็ what โอเคเราอาจจะวิ่งเร็วไปนะครับ โอ้ย เมื่อกี้อะไรนะต้องไปส่วนผู้ดูแลใช่ปะ โอเคมา โอ้ มีในมี night vision ก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างอะไรจากเมื่อกี้เลยครับ โอเคล็อก ล็อกอีกแล้วล็อกกันเก่งเจ๊ง เข้าได้ปะทางนี้ โอเคครับเข้าได้ แล้วก็มีโน้ตเออเราขอหยิบโน้ตหน่อยนะนาย เดี๋ยวทำอะไรเรานะ โอ้ย ใครอะ ใครวะ เอาแล้วไงครับ เดี๋ยวขออ่านเอกสารก่อนนะ เจ้าบ่าว ส่วนที่อยู่เหนือหัวเขาแต่อยู่ใต้สะดือเอกสาร อืม โอเค โอเคโอเคเป็นข้อความจากคนแปลนะครับไม่ได้แปลมั่วส่วนที่อยู่ในหัวเขาแต่อยู่ใต้สะดือถูกตัดเย็บบนโต๊ะของ กูส เพื่อสร้างช่องคลอดให้สอดเข้าไปได้เจ้าบ่าวจะสร้างเจ้าสาวของเขาขึ้นมาเอง ส่วนที่อยู่เหนือหัวเขาแต่อยู่ใต้สะดือโอเคเป็นคำเดิมเขียนวนซ้ำไปนะครับ คืออะไรมีผ่าตัดแปลงเพศเอ้ยแปลงเพศแปลงเพศด้วยเหรอ โอเคเราจะรู้นะครับว่าในห้องนี้มันมีอะไร เนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ยเหมือนหนังผีเลยกูเนี่ย ใครใครมาเคาะประตู คือแบบเปิด night vision ก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ เนี่ยมันช่วยแค่บางส่วนอะ โอเคทางนี้ไปได้ครับเราไปทางที่ไปได้เลยเราไม่ต้องสำรวจอะไรมากข้างนอกเพราะมันน่ากลัวมาก ปิดประตูให้ด้วยโอเค ข้างล่างนี้มีแสงสว่าง มีเสียงคนสวดครับ เออเดี๋ยวเราลงมาทำไมก่อน ต้องไปทางนี้ใช่ปะ โอเค โอ้โหแล้วเสียงในน้ำด้วยนะ คือแบบอ๋อโอเคโอเคมีที่แห้ง โอ้เอาลงไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตก่อนก่อนจะไปลุยต่อนะ มา อืมกำลัง save เกมด้วยแสดงว่าเราต้องเจออะไรแน่นอน อะไรนี่ที่ไฟฟ้าเหรอ โอ้ช็อตอยู่ครับไม่น่าได้ไม่น่าได้ นี่คือโบสถ์ มีคนสวดอยู่ทางซ้ายด้วย มีเอกสารด้วยโอเคมาอ่านยับยับไปเลยฆ่าพวกเราเถอะ ฆ่าพวกเราเถอะเผาที่นี่ให้ราบที่นี่มันแย่กว่าความตายเสียอีกฆ่าพวกเราเถอะฆ่าพวกเราโอเค เออเผาได้เลยไหม <laughs> ถ้าเป็นผมผมเผาเลย แล้วก็ทีนี้ทั้งไอ้เลื่อยทั้งไอ้อ้วนอะไรพวกนี้มันจะมาสู้กันเองนะผมว่านะถ้ามันเจอหน้ากันเออแล้วมันไม่เจอหน้ากันบ้าง โอ้ย แต่ที่จะฆ่ากันแล้วเหลือสักตัวมาวิ่งไล่เรามันก็ จะดีกว่าเออ มีเสียงคนพูดอยู่แถวนี้ครับใกล้ๆ ใกล้มากเมื่อกี้ เออทางนี้เราก็มาแล้วใช่ปะ ยังยังยังไม่มายังไม่มา โอเคผมปิดให้ผมปิดให้ โอเคครับสว่างแล้วนะข้างใน โอเค เดี๋ยวเสียงอะไร เสียงอะไรเร็วเข้าอืมเร็วเข้าใส่ โอ้โห ผมไม่ต้องอธิบายแล้วเขาทำอะไรอยู่เมื่อกี้ เอาไปสับ โอเค กดล็อก เฮ้ย เร็วเข้าอืมเร็วเข้าใช่มาแบบเออ ผมคงไม่ต้องอธิบาย ไม่อยากอธิบายเลยโอเคเรามาแค่ปิดไฟแค่นี้เหรอ เอาละครับ ทีนี้เนี่ยตอนมาไม่เจออะไรตอนกลับไม่เหลือครับไม่ต้องถาม ทางนู้นก็ไปไม่ได้ไปได้แค่ทางนี้ครับ อ๋อใช่เราปิดไฟแล้วเราก็ไปนี่ไงไปที่เนี่ย ไปที่มันช็อตอยู่เนี่ย คอยหัวล้ออยู่อ่ะ เดี๋ยวสิเราปิดไฟแล้วไม่ใช่เหรอ คือมันต้องไปปิดตรงไหนอีกอ่ะ โอ้ยโดนช็อตฟรีเลย ก็เห็นอยู่ว่าไฟมันช็อต คือเราปิดแล้วนะ เอาละครับได้เวลาวิ่งวนโอ้ยวิ่งติดเอก เลยตรงนู้นไม่ช็อตแล้วไปดูกัน มามามาดูกัน โอเคมันล็อกนะครับยังล็อกอยู่ โอเคมันยังช็อตอยู่ครับ เราต้อง ไปที่เดิมแป๊บนึง part นี้อาจจะวิ่งวนเยอะหน่อยนะ ผมไม่ค่อยรู้ทาง อืมทางนี้เรายังไม่ไปใช่ปะอ๋อตรงนั้นนี่หว่า มีฐานครับมีฐานโอเค โกดังที่เราเข้าไปตอนแรก อืมต้องวิ่งลงไปอีกเหรอ แสดงว่าเราต้องลืมอะไรไปแน่เลยครับต้องลืมอะไรสักสิ่งสักอย่าง มามามาลงไปดูกัน อืม เราสับสวิตช์แล้วแต่ไฟยังช็อตอยู่ เอิ่ม เขาเดินออกไปเหรอ บ้าเอ้ย อ๋อมันสับสวิตช์ขึ้น เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เรื่องของมึงเลยแล้วกันไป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  เร็วเร็วเร็วคงจะมีไอ้ตัวเนี้ยไล่เราตัวเดียว คงจะไม่มีตัวอื่นแล้วครับคงจะไม่มีตัวอื่นแล้ว ว่าแล้วทำไมไฟมันไม่ดับเราอุตส่าห์ปิดแล้วมันไปเปิด ไอ้บ้าเอ้ย โอเค มันยังตามมาครับมันยังตามมา วิ่งครับวิ่งวิ่งเข้าห้องนี้ใช่ไหมโอเคกำลัง save เกม โอ้ย โอ้โห แล้วทีนี้ก็ เอามาไปต่อไปต่อยังได้อีกนิดครับยังได้อีกนิด ถ้าผมทนไหวผมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย วิ่งเฮ้ยเดี๋ยว Walrider เหรอ เอาแล้วครับ อยากจะพักเลยพอเห็น Walrider โอ้มืด เติมถ่านนี่เรียบร้อย อืม พอเจอ Walrider แล้วอยากพัก โอ้โห พอเล่น park เนี่ยเล่นแต่ข้างนอก ไม้เนี่ยเล่นแต่ข้างใน โอ้แล้วต้องลงน้ำ ไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย คือสิ่งสิ่งเดียวนะครับคือผมไม่อยากลงน้ำเพราะมัน เฮ้ยเดี๋ยว อะไร เห็นอะไรในน้ำไหม รีบรีบรีบเลย รีบรีบเลย วิ่งได้วิ่ง คืออะไรอะ Walrider เหรอ ออกไปดิเฮ้ยพักไม่ใช่ปิดข้างใน ปิดข้างนอกเนี่ยเออ โอ้ยจะบ้าโอเคมุดครับมุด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  มุดมุดพักว้าว เอ้ย jump scare เยอะเหลือเกิน โอ้โหกำลัง save เกมด้วย โอเค เออ โอ้คงจะอีกไกลครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอหยุดไว้ตรงนี้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาลุยต่อนะครับผม โอ้ จะบ้า นะครับผมโอเคสำหรับใครสำหรับคุณผู้ชมสำหรับใครขอโทษด้วยครับโอเคสำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่จะเล่นต่อไปนะโอเคนะครับผมถ้าเกิดชอบมากๆก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนกับคุณพาร์คแล้วก็ต่อไปเราจะมาดูกันว่าจะ เจออะไรอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม